สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับแล้วอยู่กันที่รถยนต์มือสอง oatarthomecar ที่ชลบุรี
เต็นท์รถที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น
ครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
ครับผม
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
โอเค เสียงชัดดีเป็นปกติพร้อมลุยต้องบอกแบบนี้พร้อมลุยพร้อมส่งมอบพร้อมเดินทางก็เสร็จสิ้นกับการส่งมอบไปเมื่อวานเช้าวันนี้วันอังคารเนาะเมื่อวานเช้าที่สุรินทร์ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลูกค้าจากปทุมธานีซื้อแบบไม่ต้องดูรถอีกหนึ่งคัน
มาดู
ไม่เห็นรถ
ยังไม่เห็นรถเลย
ยังไม่เห็นรถผมส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านที่ปทุมจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านต้องบอกเคสเนี้ยเล่าให้ฟังก่อนว่าลูกค้าไปจัดที่อื่นมา
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านโอ๊ตอาร์ตดันเอากันจนผ่านแล้วว่ากันตามตรงจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเรียบร้อยลูกค้า พร้อมส่งมอบพรุ่งนี้ก็9 โมงแต่ลูกค้ากำลังจะ confirm ว่าจะให้ไปส่งที่ปทุมธานีดีหรือจะมารับที่เต็นท์ดีเพราะเขาจะไปเที่ยวต่อที่พัทยา
อ๋อเหรอ ได้หมดไม่มีปัญหา
ก็ได้หมดแต่ที่สำคัญนะซื้อแบบไม่ต้องดูรถไม่ใช่ท่านเป็นเจ้าแรกที่จะซื้อหลายท่านละสุรินทร์อาจารย์ที่สุรินทร์
เฉพาะเดือนนี้ สระแก้ว
สระแก้ว
ปทุม
ปทุมโคราช
สกลนคร
พร้อม
ฉะเชิงเทรา เอาเป็นว่าถ้าท่านหาซื้อรถสวยโอ๊ตอาร์ตการันตีโอ๊ตอาร์ตเป็นที่แรกในประเทศไทยผมกล้าพูดเลยนะเป็นที่แรกในประเทศไทยที่มีหนังสือรับรองออกให้เป็นลายลักษณ์อักษร
ใช่ครับ
ระบุเลยว่าถ้าตรวจสอบพบเจอว่าไม่มีชนน้ำท่วมตัดต่อตัวถังไม่แท้มีเปลี่ยนชิ้นส่วนผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าเสียเวลาอีก
อืม อืม
100,000 บาท
ใช่ครับ
มันเป็นถึงเป็นสาเหตุที่ว่าซื้อแบบไม่ต้องดูรถ
อืม
เพราะอะไรถึงแม้ท่านดูรถไม่เป็นท่านก็ได้รถสวย
ใช่ครับ
และที่สำคัญถ้ารถไปส่งไม่สวยเหมือนในรีวิวไม่ใช่คันเดียวกัน
ไม่เหมือนอย่างในร้าย
ไม่ต้องรับรถ
รถมีแผลเพิ่มเติมเบาะขาดภายในไม่สวยไม่ใช่ตามไหนของแถมไม่ให้ลักไก่กันมา
ก็ไม่ต้องรับรถ
ถูกต้องง่ายๆ
สบายๆวันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ FORD EVEREST 2.0 ไบเทอร์โบขับเคลื่อน4ล้อไทเทเนียม
ปี 2021 1,299,000 บาทเครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องใช้เงินผ่อน 21,000
คันนี้หายไปประมาณ 700,000
ก็คุ้ม
Ford คันนี้นะรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโล
ครับผม
และที่สำคัญคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล 213 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเครื่องตัวเดียวกับ New Ford Raptor New Ford Raptor ดีเซลอ่ะ
ที่เป็นสมมติไม่อยากไป 5-6 แสนเพราะไม่ถึง 7 แสนเพราะรถใหม่มา1.7
ถูกต้อง
ล้านกว่า
1.8 ล้าน
ประมาณ
1.8 ล้าน 9 600,000
ล้าน 8 ล้าน 9 6 แสน
เอาเป็นว่าไปชมก่อนคันนี้ทีเด็ดมันอยู่ตรงที่ว่ามีประวัติการผ่อนดีจัดได้เต็มส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ครับ
จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถได้เลยและที่สำคัญครับเอาเครื่องตรวจสีมาแสดงว่าคันนี้สีเดิมทุกชิ้นไม่เคยทำสีแน่นอน 100% เดี๋ยวไปดูเลย Ford เป็นรถที่สมรรถนะไม่ต้องพูดถึง Fortuner ผมพูดเลยนะ GR ก็ขับสู้ Ford ตัวนี้ไม่ได้ Ford ขับสู้ไม่ได้แต่ข้อไม่ได้ข้อที่มันแพ้กันอยู่คือแบรนด์ครับ Ford แบรนด์ของเขาจะสู้ Toyota ไม่ได้แต่พอแบรนด์มันด้อยกว่าเวลาเป็นมือสองมันก็จะถูกกว่าทั้งที่เป็นตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยราคาเท่ากัน
ถูกต้อง
ถ้าเป็น Fortuner ปี 2021 ผมเพิ่งขายไป Legender ก็ขายไป1.6 ล้าน6 29 คันนี้1.29
ครับ
ล้านต่างกัน 300,000 กว่าบาท
แต่คุ้มอ่ะ
ออปชั่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ
ท่ วมเลยเบาะแถวหลังเบาะสามไฟฟ้าคลิกโอ้เยอะทุกอย่างเยอะนะ
เครื่องยนต์ 213 แรงม้า Ford ก็เอ้ยถ้าเป็น Fortuner 160 กว่า 170แค่นั้นคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 213 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 10 speed
ครับ
มาดูก่อนเลยคันนี้ standard ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแต่งไม่มีการอะไรทั้งสิ้นผมเปลี่ยนอย่างเดียวคือเปลี่ยนยางใหม่ให้แล้ว
เดิมทั้งสิ้น ครับผม
อุ้ยไฟดูด
กระจังหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์
ก็เป็นซี่ๆแบบนี้
daylight ทุกอย่างยังคงสวยสมบูรณ์ต้องบอกก่อนเลยคันนี้สีเดิมทั้งคันแต่ มันมีริ้วรอยแผลสดรถคันนี้เลขไมล์ 40,000 กว่าโลมันมีริ้วรอยแผลสดเพิ่มเติมเช่นกันชนหน้ามาไล่ดูเนี่ย อารมณ์มันจะผื่นๆผมบอกเลยอารมณ์มันจะผื่นๆอารมณ์มันสีดำ 50,000 โลนะมันก็จะประมาณเนี้ยกับฝากระโปรงที่มีแบบ
สะเก็ดหิน
สะเก็ดหินแต่มันก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดหรือแบบต้องทำอ่ะผมมองว่าสีเดิมหมด
คันนี้นะมีประกันภัยประเภทหนึ่งถ้าลูกค้าดูแล้วอยากให้เก็บสีเดี๋ยวโอ๊ตอาร์ตจัดให้ไม่ใช่ปัญหาสวยกริปแน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวตรวจให้ดูก่อนว่าสีเดิมเป็นยังไงฝากระโปรงหน้าแล้วค่อยไปดูห้องเครื่องกัน แต่ฟอร์ดเนี่ยสีมันบางมากเลยนะดูดิ 85 เองอะถ้าเป็นพวกโตโยต้าฟอร์จูนนี่ 175.7 ฝากระโปรงแม่งบางจ๋อยเดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องก่อน
มาก เดี๋ยวดูก่อนนะลูกค้าผมบอกอ่ะถ้าลูกค้าอยากให้ผมทำสีฝากระโปรงทำสีกันชนจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือให้ผมไปส่งมอบหรือซื้อเงินสดผมทำให้ได้ผมไม่ซีเรียสแต่ณวันนี้ที่ผมจะเก็บไว้เพื่ออะไรผมกำลังจะบอกว่ารถมันสีเดิมหมดเวลาผมจะขายใครหรือผมจะรีวิวหรือผมจะ present ใครเนี่ยแม้ว่าไม่เคยทำสีรถมันจะไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องครับ
เพราะรถไม่เคยทำสีไง
ดูไปพร้อมๆกัน 20 นาทีแล้วท่านจะมีคำตอบว่าอยากซื้อไหมโอ๊ตอาร์ตขายรถในราคาที่เหมาะสม คันนี้นะขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ
panoramic roof ตัวท็อป 213 แรงม้า ตอนเป็นป้ายแดงรุ่นนี้แพงที่สุดบนโชว์รูมฟอร์ด ต่อ โอ้โห มาดูฝากระโปรงก่อนเลย ฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีขยับแน่นอน 100% นะครับแก้มขวาเดิมหมด คันนี้แก้มขวาเดิมหมดรถวิ่ง 49,000 เข้าศูนย์ทุกระยะมี warranty เหลืออีก 100,000 กิโลหรืออีก2 ปี 21 21 22 23 24 25 26 อีก 3 ปีหรือแสนกิโล ห้องเครื่องคันนี้ไม่เคยแต่งไม่เคยโม อยู่ในสภาพสมบูรณ์รอยมงรอยมาร์กเดิมหมดนะครับ สบายใจได้แน่นอนทีมงานซูมไกลๆหน่อยว่า ห้องเครื่องเขาสวยงามจริงๆสำหรับ Ford Everest 213 แรงม้า
แก้มซ้ายไม่เคยมีแกะนะครับ ทุกครบทุกจุด ฝากระโปรงเดิมสบายใจได้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเป็นซีลเดิมสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างเป็นครบสวยสมบูรณ์สีเดิมอ่ะ
ฝากระโปรง ซีลเดิมอยู่แล้วเราดูหัวน็อตไปแล้ว สติกเกอร์ตรงนี้ลูกยางยังคงมีนะครับ
ยังคงมี ครับผม
ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน 100%
ตัวนี้ เรียบร้อยมาร์กตรงกันสบายใจได้สติกเกอร์
ด้านล่างมี
ด้านล่างตัวบนนะตัวล่างนะยังคงมีจะตรงกับลูกยางนะตอนนี้นะบอกเลย เดิมทั้งหมดพร้อมใบรับรองไม่จริงตามไลฟ์ไม่จริงตามรีวิวรับซื้อคืน
แถมเงินกลับบ้าน 100,000 มีหนังสือรับรองออกให้โอ๊ตอาร์ตขายความจริงใจท่านลองเข้าไปอยู่ในเพจผมส่งทั่วประเทศอยู่แล้วสบายๆไม่ต้องกลัวว่าไกลนะครับผมไปถึงหน้าบ้านอยู่แล้วเตรียมเอกสารอย่างเดียวผมมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านทีมงานถ่ายด้านข้างหน่อยรถสีดำคันนี้เดิมๆเงาๆเลยนะถ้ารถสีดำได้เคลือบแก้วไปหน่อยนะผมบอกเลยแม่งโคตรสวยอ้าวต่อ
ถูกต้องครับ
ล้อแม็กตัวนี้เป็นตัว bi-turbo ท็อปสุดจะเป็นล้อแม็กขอบ20ยางใหม่ปี 2022 เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยชุดช่วงล่างผมบอกเลยว่าใสกิ้งดูพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยสัญลักษณ์ bi-turbo มาดู สวยงามจริงๆมีระบบ blind spot มีมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford คันนี้ก็เป็นขับ2ได้ขับ4ได้ มือเปิดเป็นโครเมียมแบบ Keyless Go บันไดข้างแข็งแรงคือ Ford อะคือรถอเมริกันมันจะแบบบึกบึนหน่อย
แข็งแรงอยู่แล้ว ครับผม
คันนี้เปิดมาดู ภายในสีดำสวยๆโหดๆลุยๆเลย ดูฝาท้ายไฟฟ้าเบาะคู่หน้าไฟฟ้า หลังคา panoramic glass roof เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแก้ม ไม่มีขายไม่มีแกะไม่มีขยับแน่นอนเอาซีลประตู ซีลเดิมแน่นอน 100% ค่อยๆไล่ไปซื้อกับโอ๊ตอาร์ตสบายใจครับแล้วดูแผงตรงนี้ มันจะเป็นสีดำ high gloss มีเกล็ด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 หน่อยๆตรงนี้ตื้อๆสวยๆงามๆนะครับตรงนี้มือเปิดก็จะเป็นสีทอง แผงข้างก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์สบายใจนะครับขึ้นสัญลักษณ์เอเวอเรสต์มีไฟให้เรียบร้อยออปชั่นเนี่ยบอกเลยดูถ่ายพวงมาลัยดิพวงมาลัยบนหน้าปัดมันเนี่ยออปชั่นเพียบไม่รู้อะไรนักแหละท่านอยากรู้ท่านไปดูใน YouTube ได้เลยเขามีนักรีวิวอยู่แล้วว่าไอ Ford Everest Bi Turbo Titanium ตัวท็อปสุดเนี่ยมันดียังไง
ดีไง ไล่ต่อนะจนถึงแก้ม เนี่ยอย่างที่ผมบอกรถ 4-5 หมื่นโลอ่ะมันได้สีเดิมอ่ะมันก็จะมีรอยสะเก็ดเบาๆแต่โดยรวมที่เห็นชัดว่าเป็นแผลสดคืบหนึ่งครึ่งคืบเนี่ยไล่นะไม่มีเลยประตู ไม่มีเลยเรียบร้อย ประตูหลังขวาเรียบร้อยไม่มีเลย สะโพกไม่มีเลยไอ้ที่เป็นริ้วรอยแผลสดแบบขึ้นไป1 เซนแล้วกันผมพูดมาเพิ่มไปที่1 เซนไม่มีเลยจะมีแค่สะเก็ดจุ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 ดแต่เดิมหมด
อ่ะ
สบายใจได้ว่าซื้อไปเนี่ยได้สีตัวถังเดิมหมด
เดิมหมดต้องตรวจ
ไม่มีชน 100%
เดิมหมดต้องตรวจ
หมดเลย
มาตรวจแก้มขวาก่อนเลย ถ้าบอกเดิมหมดต้องตรวจจะได้สบายใจ 75.4
โคตรบางเลย
73.6
ครับ
80.6ผมตรวจชิ้นละ2อันนะ 82.3 โอ้ยแต่ฟอร์ดมันบางจริงอ่ะ 79.1 74 บางจ่อย 83.9 และ 83.0 ฝากระโปรงหน้าแก้มขวาประตูหน้าขวาประตูหลังขวาตะโพกหลังขวาเป็นสีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นผมใช้ตรวจสอบเรียบร้อยค่าเฉลี่ยออกมาประมาณไม่เกิน95แน่นอน
ครับ
ตอบประตูหลังขวาเลยอันนั้นดูแล้ว
ดูแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยสีเดิมหมดสบายใจเบาะไฟฟ้าครบนี่ซอกบานพับนะสีของบานประตูสติกเกอร์บานของประตูยังคงมีอยู่ครบสวยชัดเจนเดี๋ยวไปดูบานที่2กันบ้างว่าอยู่ในสภาพเรียบร้อยขนาดไหนแผงข้างอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกไม่มีหักใดๆทั้งสิ้นสีเดิม ทั้งหมดสบายใจได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนประตูมาคือถ้าเปลี่ยนประตูสีมันก็ไม่เดิมมันก็จะเป็นคำพูดของผมว่าย้อนแย้งว่ารถสีเดิมทั้งคันแปลว่าผมโกหกแต่ผมจะพูดความจริงว่ามันเดิมคือเดิมทั้งหมดสบายใจ
อ่ะ ใช่ครับ
ไปดูซอกนี่ รอยบานพับประตูนะรอยม้าจากอย่างนี้สีสดชัดเจนซอกเซิร์กต่างๆไม่มีการพ่นไม่มีการ ทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะเดิมอ่ะ
ดู เบาะหลังของ Ford Everest นะ เฮ้ย Ford แม่งดีเว้ยดู มันมีไอ้นี่ด้วย มันมีตัวปรับ พัดลมของเขาด้วยนะครับยี่ห้ออื่นจะไม่มีนะตัวปรับของเขาข้างหลังเนี่ย ดู panoramic glass roof สำหรับตัวท็อป213แรงม้าเทอร์โบดีเซลเท่านั้น เดี๋ยวไปดูต่อโอ้โหคันนี้ยางหลังผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ
ดอกหนาๆ
อ่ะ
ต้องบอกเลยว่าดอก
ยางใหม่อ่ะคือยางใหม่
ยางใหม่ยาวๆอ่ะรุ่นลิฟต์เรียบร้อยแบนลูก ชุดใหญ่พร้อมล้อแม็กไม่มีริ้วรอยเป็นดิสหลังซุ้มล้อคัสซีพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับสบายใจสะอาดสะอ้านเรียบร้อยไล่ไปถึงสะโพกตรวจแล้วเดิมแล้วสีเดิมแล้วไม่มีริ้วรอยแผลสดไปดูด้านหลังกันบ้าง
นี่สัญลักษณ์ขับเคลื่อน4ล้อนะครับฝนตกถนนลื่นของ Ford หมุนปรับได้เหมือนกันไทเทเนียมแสดงว่าเป็นตัวท็อปไทเทเนียมก็จะมี2ตัวตัวขับ2และตัวขับ4คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อท็อปที่สุดในตาราง 1,299,000 บาทมีประวัติการผ่อนดีจัดได้เต็มซื้อเงินสดโอนฟรีส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับ อ่ะ
ตรวจฝากระโปรงท้ายก่อน
ไล่ตัวสีพี่บ่า สีฟอร์ดนี่โคตรบางสีฟอร์ดนี่ถ้ารถแม่งทำสีมารู้เลยนะ
82.6 ใช่ 78.8 ใช่79 79คือบางจริง
บางจริง
เซ็นเซอร์โซน่ามีให้เรียบร้อย
นี่เอามา
อะไร
แผลสดนี่ แผลสดหนึ่งแผลประมาณนี้ถ้าใหญ่กว่านี้ผมรายงานให้ครบทุกจุดถ้าไม่ได้บอกไม่ได้รายงานวันรถไม่ส่งไม่ต้องรับรถ
สบายใจ
สบายใจ
ผิดแปลกแหวกแนวไปจากที่เราดูกันวันนี้
ฝาท้ายไฟฟ้าเฮ้ยเงียบไม่ฟอร์ดแม่งฝาท้าย
เงียบนะเงียบกว่าฟอร์จูนนะ
ใช่ครับ
เงียบกว่าฟอร์จูนนะ
ฝาท้ายเงียบมากไล่หัวน็อตไม่เคยมีแกะไม่เคยมีขยับเป็นหัวน็อตเดิม ร่องเดิมนะแบบนี้นะไปดูเม็ดอาร์คต่างๆฝั่งซ้ายไล่ลงมาฝั่งขวาเนี่ยไล่ลงมาเม็ดอาร์คเดิมร่องเดิมทั้งหมดสบายใจได้นี่ ฝั่งขวานะไปดูฝั่งซ้าย
เม็ดอาร์คมีครบนี่มีครบเลย
นี่ มีครบนะชัดเจนนะ
นะครับสบายใจการันตีว่ารถเดิมแน่นอน
คือกำลังจะบอกว่า
เอ้ยอย่าพึ่ง ดู
ดูข้าวของ
อัน นี้ตัวท็อปอันนี้ตัวท็อป
อ่ะ อันนี้นี่
นี่พับเบาะแถว3เป็นไฟฟ้า ดูเถิดทั้งคู่แยกซ้ายขวาคนสวิตช์พอพับเสร็จปั๊บก็วางของได้เรียบๆ GR ทำไม่ได้นะ GR
GR Pajero Sport MU-X ไม่มีออปชั่นแบบนี้ที่เป็นฝาท้ายที่เป็นเบาะแถว3ไฟฟ้าไม่มีผมบอกเลยออปชั่นคุ้มค่าไล่ต่อฝั่งซ้ายแล้วดูดิความเงาของรถเนี่ยรถสีเดิมผิวเดิมเนี่ยแม่งโคตรทนที่สุดละ
ฝาท้าย
ทนมากต้องบอกว่าทนมากแล้วก็จะเงามากในการที่จะขัดเคลือบเนี่ยขึ้นสีเงามากสะโพกอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับขอเดินดูก่อนว่าไม่มีริ้วรอยตามที่ผมแจ้งไปสะโพกไม่มีริ้วรอยแผลสด แมงวันตาย ประตู ไม่มี หน้าซ้ายไม่มี แก้มไม่มีริ้วรอยแผลสดที่มากกว่า1 เซน
อ่ะ
แต่ถ้าเป็นผื่นมีกันชนหน้าฝากระโปรงอาจจะมีแก้มแลบๆมาหน่อยแต่ตัวถังเดิมชิ้นส่วนเดิม
ถูกต้อง สบายใจได้แน่นอน
รบกวนพี่โอ๊ตตรวจสีให้หมดเลย
ดูแล้วว่าไม่มีริ้วรอยทีนี้มาดูตรวจสีกันหน่อยว่าเป็นยังไงที่เราตรวจมา Ford Everest อยู่ประมาณไม่เกิน90นะครับ
ครับ
หู 81.9
พี่บางมาก เนี่ยสีเดิม
84 จุดให้พ่นใหม่ต่อให้ยังไงก็ไม่มีทางบางได้แบบนี้
ต้องมีร้อยมากไอ้ร้อยกว่าแน่นอน
75.1 โอ้โห 75.2 75.2 เหมือนเดิมเลย 75.5 83.5 ต่อครับ 78.4 และ 5.1 คันนี้ผมเอาเครื่องตรวจสีตรวจแล้วอาร์ตพาเดินดูริ้วรอยแล้ว
ครับ
Ford Everest Titanium ขับเคลื่อน4ล้อปี 2021 คันนี้ 1,299,000 บาท สีเดิมทุกชิ้น 100% แล้วไปดูภายในกันก่อนยาง
อยู่ประมาณ 21,000 บาท
อันนี้คือฟรีดาว
ฟรีดาวนะแต่ถ้าลูกค้าจะดาว ก็ไม่มีปัญหายอดกู้จะลดลงไป 100,000 เท่ากับประมาณ 2,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 21,000 ประกันไฟชั้น1ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีน้ำมันเต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถรับประกันกล่องเครื่องเกียร์คันนี้อยู่ในwarranty ของศูนย์สบายใจได้
ถูกต้อง
อยู่เหนืออีสานกลางใต้ ผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านและจะส่งฟรีโดยรถสไลด์ไม่ต้องกลัวครับรถสไลด์ผมวิ่งทั่วประเทศ
สบายอยู่แล้ว
ไม่มีจำกัดนะ
ถ้าท่านหารถสวย
ครับ
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ใช่ครับ
เปิดประตูโอ้โหเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเปิดเบาะแถวนี้เปิดยังไง
ดูแผงนี่ดูแผง
อ๋อ ที่คือถ้าพับมันก็จะพับเรียบอย่างนี้ได้เลยเอาผ้าปูเอาปูนอนได้เลยนะใครจะไปแคมป์นี่ปูนอนได้เลย
ยาวๆยาวๆทำบอกนะ
พับเบาะปูนอนได้สบายๆข้างบนหลังคาแก้วก็เดี๋ยวเปิดชมจันทร์ได้เลย
แผงข้าง
นะครับ แผงข้างหลังซ้าย
อยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกหัก
ไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีริ้วไม่มีรอยแบบใหญ่ๆให้แบบขัดหูขัดตา
ไม่สวยไม่ต้องรับรถและกันวันที่ผมเอาไปส่ง
ซีลมองเห็นมันไม่รู้ว่าแต่การันตีว่าซีลเดิมแน่นอน 100% อ่ะ
อ่ะ ซีลเดิมทั้งหมดนะซีลเดิมร่องเดิมเดี๋ยวขออนุญาตทำบอกเลย
ดูโบประตูหน้าซ้ายกุญแจก็เป็นแบบ keyless go เรียบร้อยระบบ blind spot นะครับ คันนี้ยังมีกลิ่นแบบ
กินดีมาก
กลิ่นหนังอยู่เลยนะกลิ่นหนังแบบกลิ่นหนังรถยุโรปเลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยะไฟฟ้านะครับเงียบๆสีดำสวยงามจริงๆเอเวอเรสต์เดี๋ยวเราไปดูภายในการคอนโซลนี่
หัวน็อตเดิมหมด
ใหญ่บึกบึนตามสไตล์ของ Ford เอ้าเดี๋ยวมาการันตีตรงนี้กันก่อน
ครับผม
พาชมรอบคันแล้ว
เรียบร้อยตัวถังสีเดิมทั้งคันมีแผลสดอยู่แค่ กันชนหลังซ้ายจุดหนึ่งแล้วก็มีผื่นกันชนหน้าฝากระโปรงเบาๆถ้าอยากให้ผมทำให้
อ่ะ ถูกต้อง
คิดแค่นี้ดีกว่า
แต่ปัจจุบันผมเอาเครื่องตรวจสีตรวจดูแล้วนะครับท่านดูย้อนกลับไปดูได้เลยว่าคันนี้สีเดิมทุกชิ้น
ใช่ครับ
Ford Everest ปี 2021 ไทเทเนียมขับเคลื่อน 4 ล้อ 1,299,000 บาท
ครับ
มีประวัติการผ่อนดีจัดได้เต็ม
ผ่อนอยู่ประมาณ 21,000 กว่าบาท
ซื้อเงินสดโอนฟรีส่งฟรีไม่เสียแวต
ใช่ครับ
คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ 213 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด
ตัวเดียวกับแรปเตอร์โฉมปัจจุบันที่เป็นดีเซล
ยังมี warranty ศูนย์เหลืออีก 3 ปีหรือ 100,000 กิโล
โอ้โหยาวๆยาวๆครับผม
ซื้อไปใช้ได้เลย ยางใหม่ผมเปลี่ยนให้แล้ว อยากเป็นเจ้าของคันนี้โทรหาโอ๊ตครับ 081-890-3370 ครับ
โทรหาอาร์ตครับ 086 026 4069 2 เบอร์นี้เท่านั้นโอ๊ตอาร์ตดูแลเองตั้งแต่ต้นจนจบ
ไปดูข้างใน
ไปดูภายใน
ไปดูฟอร์ดหน่อยว่าเป็นยังไง มันบึกบึนอ่ะคันนี้บอกเลยว่ามันบึกบึน สวยงามสีดำนะครับ เฮ้ยแต่กลิ่นคันนี้มันเป็นแบบกลิ่นไอ้นี่อยู่เลยนะ
เป็นยุโรปเลย
ใช่ใช่เอาทีมงานขึ้นเลยครับแล้วเดี๋ยวค่อยเราสตาร์ทพร้อมกัน
คอนโซลหน้าเดินได้สวยงามไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีถลอกนะครับสบายใจได้ คอนโซลสัญลักษณ์เอเวอเรสต์ลงไว้เรียบร้อยอ่ะพดเปิดจอหน่อย เอกสารคู่มือตัวรถนี่
เดี๋ยวสตาร์ทละเดี๋ยวสตาร์ทละ
เช็คต่อไปเลยคือ6ระยะนัดครั้งต่อไปคือ 60,000 กิโลเมตรวันที่27 เดือน 8 ก็ยังไม่ถึงรอบดิววันนี้ตอนนี้ 49,000 โลก็เช็คเขาเช็ค 50,000 โลไปแล้วเรียบร้อย
เช็คอย่างเรียบร้อย
อุ้ยคันนี้รับประกันเครื่องบวกเกียร์10 ปีหรือ 150,000 โล
ใช่
อีก10 ปีตอนนี้ปีเท่าไหร่
ปีประตูจริง ปีนี้ปี 2023
ครับผม
นะครับก็อีก3 ปีหรือ 100,000 กิโล
ก็เป็นรับประกัน10 ปีนะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้จะเป็นรับประกัน
10 ปีมันก็เกินนี่
อะไรนะ
อันนี้ปี 23
อ๋อมัน10 ปีเหรออ๋อ10 ปี10 ปีหรือ 100,000 โอ้โหปี 23ก็ถึงปี 33ใช่ไหมเอ้ย
คันนี้ออกปีอะไร
ปี 21ปี 2031
โอ้ย31อ่ะ31แล้วตัวนี้มัน31ปีนี้แต่ปี23ก็7 8 ปีอ่ะ
อีก8 ปี
7 ปีอ่ะ
อีก7 ปีหรือ 100,000 กิโล
โอ้โหยาวๆ
ออปชั่นผมไม่พูดถึงนะเพราะว่าแม่งเยอะจัด
ครับผม
นะครับเพราะว่าแม่งเยอะจัดอธิบายไม่ถูก แต่ว่ารู้ว่าเป็นตัวท็อป
ท็อปสุด
นี่มันมีหลายโหมดตามสไตล์ฟอร์ดเลยมีลุยทะเลทรายมีทางลาดเอียงมีอะไรเยอะแยะตะแปะขายหมูไปหมด4
ไทเทเนียมพัท
low 4 high ขับเคลื่อนขับ2ขับ4มีครบหมด
คือช่วงล่างมันดีจริง
ใช่แล้วดูดิพวงมาลัยเงียบภายในบึกบึนสวยๆ
กุญแจครบผมมีกุญแจครบ2 ดอกนะไม่ได้หยิบเพิ่มมา
แอร์ก็เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับทุกอย่างสั่งการที่ ที่หน้าจอแบบทัชสกรีนเลยนะครับแอปเข้าได้หมดนู่นนี่นั่นสบายๆนะครับ
หน้าจอหมด อ๋อ หลังคา ซันรูฟเรียบร้อยยาวๆโอ้โห
โอ้
ดูดิ เฮ้ยต้องฟอร์ดอย่างเดียวนะ SUV ไม่มีตัวไหนมีนะ
ไม่มีนะ
Fortuner Mu X Mu 7อะไรไม่มีนะ
อ๋อมันได้แค่นี้นะ
เรียบร้อยทั้งหมด
มันได้แค่นี้นะครับ มันได้แค่นี้ได้แค่นี้
ครบทุกอย่างอ่ะสวยสมบูรณ์ผมบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์หารถดีในราคาที่เหมาะสมอ่ะ คือกล้าการันตีตัวถังและเลขไมล์ไม่สวยไม่ต้องรับรถแต่ 100% ผมรับรถหมดแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศเกือบทั่วประเทศไทยแล้วว่ากันง่ายๆแล้วกัน
ใช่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 
ดูดิ
ถ้าท่านอยากซื้อรถสวยในราคาเหมาะสมคุ้มค่ากับราคาและที่สำคัญมีการันตีให้ท่านสบายใจได้แน่นอน
Book Service B นะครับเช็คศูนย์ต่อได้คู่มือการใช้ของ Ford มีนะครับ ถูกต้องทั้งหมดขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบ
เบอร์โอ๊ตนะครับ 0818903370 ครับ
เบอร์อาร์ตให้ดูเบาะหลังหน่อยทีมงานลืม เบาะหลังเบอร์อาร์ต 0860264069 เบาะหลังอยู่ในสภาพเรียบร้อยไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นเป็นแอร์3ตอนและการปรับเบาะ ปรับแอร์มีอยู่ด้านหลังเรียบร้อยปลั๊กไฟมีให้เรียบร้อยสวยสมบูรณ์การันตีตัวถังและเลขไมล์วันรถไม่ส่งไม่สวยไม่ต้องรับรถทุกอย่างทุกชิ้นส่วนรายงานทุกสภาพทุกรายละเอียดไปให้หมดแล้วมีตำหนิตรงนี้แจ้งให้ทราบรถมีปัญหาตรงนี้บอกให้ทราบแต่ทุกอย่างตอนนี้รถสวยสมบูรณ์ทั้งหมดมีประวัติเช็คศูนย์บริการต่อ 1,299,000 บาท
ซื้อทั้งทีซื้อรถสวย
ใช่ครับ
แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ครับผม
ลองติดตามจากในเพจของเราได้เลย
ครับผม
สบายสบายครับโอ๊ตอาร์ตยินดีบริการวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ